2509 58 ย่าง 59 ประตูเงินเปิดประตูใจเปิดนะ เปิดร้านใหม่ เปิดตัวสินค้าใหม่ ออกงานสังคมออกงานเลี้ยง ผมทรงใหม่ เสื้อผ้าชุดใหม่ก็ได้ ประตูเงินก็เปิด ประตูรักก็ถือว่าเปิด แต่ว่าก็ถ้าอยู่กันมานานก็อยู่กันแบบเพื่อนเนาะ รักมันก็จะไม่ค่อยหวานนะคะ อย่าข่มแฟนมากเกินไป อย่าบังคับแฟนมากเกินไปจะดี เปิดร้านใหม่ได้ นะคะ อันนี้ก็เป็นดวงที่ปิดหนี้ได้ สร้างหนี้ได้ ยอดขายถือว่าดี แต่กลางสัปดาห์ยอดอาจจะสะดุดหน่อย ถ้าเปิดร้านใหม่ๆ อาจจะยอดขายยังไม่ค่อยดี ต้องพยายามหน่อยในช่วงแรกๆ มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าก้าวหน้าตามสายงานและความขยันนะไพ่บอกมาแบบนี้เนาะ ถือว่าดี โสดจะพบรัก ไม่โสด พูดเพราะๆกับแฟนสักหน่อย พากันไปเที่ยวสักหน่อย จะดีนะคะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ในช่วงนี้ นะ ติดขัดมีปัญหามีคนช่วย บินค่าทุกค่าใช้จ่ายจ่ายได้หมด จะกู้ซื้อรถจะกู้ซื้อบ้าน แม้แต่จะปิดหนี้มีโอกาสจบได้ แต่ถ้าไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้ แต่กำลังอึดอัดใจเรื่องค่าใช้จ่ายว่าจะเอาตัวรอดเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายได้หรือเปล่าเอาตัวรอดได้ จะผ่านไปได้เพราะตัวเองหรือผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะช่วยคุณ สัปดาห์นี้ถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้า เป็นเจ้าของร้าน หรือทั้งที่เพิ่งเปิดร้านใหม่นะ คุณต้องลุยต้องรู้งานต้องลงไปช่วยลูกน้องนะ งานถึงจะสำเร็จและดี มีโอกาสได้เงินก้อนตามมาด้วยนะคะ มาต่อเนาะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2521 อายุ 46 ย่าง 47 ป่วย ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยจะสู้ดี ได้ไพ่บุคคลบางทีมันก็หงุดหงิด บางทีมันก็ป่วย บางทีมันก็นอนไม่ค่อยหลับ เราหลับตื่นๆนะคะ อาจจะเครียดๆเรื่องคน เนาะ กลางสัปดาห์เป็นยังไง ประตูเงินเปิด จ่ายเก่ง เก็บไม่ค่อยอยู่ มีให้ใช้ไม่มีให้เก็บ ประตูรักก็ไม่ถึงกับปิดหรอก แต่มันเป็นการรอ มันเป็นการสะดุด มันเป็นการอะไรที่แบบว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆบอกไม่ถูกนะคะ นะ สัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์งานของหลายๆคนอาจจะสะดุด บางคนปิดร้าน บางคนหยุดร้าน บางคนยอดขายตก แต่ถามว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ไหมก็ยังได้ เงินยังจ่ายคล่องอยู่ไหมก็จ่ายคล่อง แต่ปลายสัปดาห์ก็เผื่อเอาไว้สักหน่อยเนาะ นะคะ นะ รอข่าวเรื่องงานรอไปก่อน ยังไม่ได้ข่าว ต้องรอข่าวเรื่องวัตถุดิบเรื่องของก็ต้องรอด้วยเหมือนกัน ในนี้มันบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการรอคอย นะคะ รอรับเงิน รอขายของ รอเก็บเกี่ยว รอเจอแฟน รอให้หลายๆเรื่องมันผ่านไป แต่เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์ที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆเพิ่ม แต่เหมาะกับการที่จะไปเที่ยวไปพักผ่อน ไปหาของกินอร่อย ยืดหยุ่นบ้างก็ได้เนาะในช่วงนี้นะคะอย่าไว้ใจบริวารลูกเต้ามากเกินไปเพราะในนี้มันขึ้นว่าถ้าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปสิ่งที่คาดหวังไว้อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องไปดูไปเช็คด้วยเนาะ ดูแลสุขภาพจ้ะ ส่วนถ้าใครสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการพักไปเที่ยวพักไปพักผ่อนพักเพื่อรออะไรสักอย่างหนึ่งก็พักให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวมาลุยงานต่อคนโสด โสดไปก่อนนะ คุณจะเจอหมาหยอกไก่คุณจะเจอคนที่เข้ามาแต่เหมือนเขาจะไม่พร้อมพอถามว่าจะคบกันในสถานะไหนเขาก็เงียบหรือจริงจังมากเกินไปเขาจะถอยห่างเนาะนะคะส่วนคนมีคู่สัปดาห์นี้ต้องเอาใจกันให้มากเป็นพิเศษ อย่าขี้บ่นอย่าจุกจิก พากันไปเที่ยวสักหน่อย จะดีนะคะไปเติมความหวานให้กันเนาะ ค่ะมาต่อนะคะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2533 อายุ34ย่าง35ประตูแห่งความน้อยใจหรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้หมายถึงเสน่ห์นะถ้าคุณไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่ขี้ใจน้อยดีเลย มีเสน่ห์เสน่ห์แรงจ้ะประตูดาวจันทร์มันเปิดอะเนาะ นะคะ ประตูเงินก็เปิดประตูงานก็ยังเปิดอยู่ ประตูรักก็เปิดหวังว่าไม่ใช่เปิดไปสู่คู่ชู้นะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนให้ดีอย่าคิดเล็กคิดน้อยไพ่บางทีอะส่องแฟนน้อยใจแฟน บางทีก็มีความลับกับแฟนบางทีก็บอกไม่หมดบางทีแฟนก็ไม่รู้จะช่วยเราแก้ปัญหาได้ยังไงมันเหมือนมีบรรยากาศลับๆอะบอกใครไม่หมดอึดอัดใจบางอย่างนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นคนมีคู่อยู่แล้วถนอมน้ำใจกันไว้ให้ดีอย่าหวั่นไหวไปกับคนอื่นโดยเฉพาะสาวๆหนุ่มๆก็เด่นถ้าโสดทั้งหนุ่มทั้งสาวถ้าโสดคุณจะพบรักจะเจอคนที่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เนาะแต่ถ้าใครที่หวังคนเข้ามา support อุปถัมภ์ช่วยเหลือก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันทีนี้มันก็อยู่ที่สถานะแต่พี่หวานก็จะเชียร์ให้คนที่มีคู่อยู่แล้วรักกันให้มากเนาะคนโสดเด่นเรื่องรักใหม่นะจ๊ะ คนอุปถัมภ์หนุ่มแดนไกลคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีแต่ว่าบางทีชีวิตสังคมอาจจะแตกต่างกันก็ต้องไปปรับตัวเนาะคนมีคู่อยู่แล้วอย่าคิดเล็กคิดน้อยคนทำงานประจำนะคะจะโดนคนหมั่นไส้อิจฉาแต่ดวงคุณจะดีมีโอกาสที่คุณจะได้ปรับตำแหน่งมีโอกาสที่คุณจะมีอำนาจวาสนาที่เพิ่มขึ้นหรือเจอคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ โดยเฉพาะ สาวๆจะมีผู้ชายคนหนึ่งช่วย หนุ่มๆก็จะมีคนช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ มีโอกาสปรับตำแหน่งนะถ้าจะไปสมัครงานใหม่ลองยื่นข้อเสนอที่มันให้ได้เยอะกว่าเดิมอ่ะเป็นจังหวะดีเนาะไพ่ manager ไพ่เจ้าของธุรกิจ ไพ่ผู้มีอำนาจอยู่ที่ว่าคุณทำงานอะไร ทำงานเทาๆไหมเนี่ย <laughs> นะคะบางคนจะมีรายได้เข้ามา 2-3 อย่างคนค้าขายต้นสัปดาห์ยอดขายจะ drop นิดนึงแต่ปลายสัปดาห์หรือกลางสัปดาห์เป็นต้นไปยอดขายจะเริ่มดีขึ้นงานต่างประเทศงานแดนไกลงานติดต่อกับหน่วยงานราชการหรือองค์กรใหญ่ๆองค์กรต่างประเทศนี่โดดเด่นและดีจ้ะ อ่ะครบสุขภาพระวังระบบเลือดนะแต่ปลายสัปดาห์สุขภาพจะแข็งแรงดีขึ้น นะคะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องสายตานะ มาต่อนะคะ1 2 3มาต่อที่คุณที่เกิดพ.ศ. 2545อายุย่าง22ย่าง23นะคะประตูเปิดจ้ะ1เหรียญทองเนี่ยไพ่เท่าแก่เนี้ย อ่ะรวยขนาดนั้นเลยเหรอไหนบอกสิว่าบางคนนี่ซื้อง่ายขายคล่องเงินเข้าเพียบ บางคนก็แฟนรวยช่วยได้บางคนก็ฐานะดี นั่งเก็บเงินเก็บทองอยู่แต่นั่งเยอะๆระวังหัวเข่า นะจ๊ะบางคนได้เงินก้อนมาแล้วด้วยนะ มาแล้วจ่ายเยอะจ้ะประตูเงินปิดนะสัปดาห์นี้ระวังเรื่องเงินเรื่องทองสักนิดนึง ระวังจะเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองเพราะคนอื่นด้วยค่าใช้จ่ายจะเยอะช่วงกลางสัปดาห์ ปลายสัปดาห์ประตูรัก <laughs> ประตูรักเปิดนะ แต่มันจะเป็นแบบนี้เนาะเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาจะบอกว่าเปิดหรือปิดก็เท่านั้นแหละเพราะมันเหมือนความรักของคุณมันเหมือนคลื่นใต้น้ำอะ บางทีเงียบๆไม่พูด เหมือนไม่มีปัญหาอะไรแต่เวลาทะเลาะกันแรงทะเลาะแล้วแบบท้าเลิกเลยทะเลาะแล้วแบบหนีออกจากบ้านเลยเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คุณจะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินคิดเรื่องผลประโยชน์คิดถึงเรื่องตัวเองเยอะไปหน่อยด้วยบางครั้งแต่มันก็ไม่แปลกนะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คนมีคู่ถนอมน้ำใจกัน คนโสดยังไม่เด่นเรื่องรัก นะคะอาจจะเจอ คนไม่ดีเข้ามาหรือเจอรักที่ยังไม่ลงตัวหรือยังไม่ใช่ค่อยๆดูไปก่อน คนที่ทำงานประจำระวังจะมีปัญหากับคนในที่ทำงานจนถึงขั้นอยากจะออกอยากจะลาออกหรือเขาให้ออกเพราะฉะนั้นต้องอดทนนะ งานจะติดขัดมีปัญหาเจอปัญหาเรื่องคนปัญหาเรื่องเก่าปัญหาเรื่องแทงข้างหลังกันหรืองานสะดุดติดขัดเนี่ยตั้งแต่ 9 10 11จนถึงช่วงปลายสัปดาห์ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมันบอกว่าค่อยๆดูค่อยๆแก้ค่อยๆหาเดี๋ยวเจอทางออกนะคะบางทีมันแก้ได้ทีละนิดยังแก้ไม่ได้ทั้งหมดต้องใจเย็นยอดขายก็อาจจะ drop ด้วยเช่นเดียวกัน เนาะบริหารจัดการเรื่องของการเงินใหม่เนาะสำหรับใครที่หาเงินได้เยอะเพราะว่าเวลาไพ่ผู้หญิงคนนี้ก็หาเงินได้เยอะก็หาเงินเก่งเนี่ยมีจังหวะเงินเข้ามาหลายอย่างเนี่ยถ้าคุณบริหารจัดการไม่ดีหรือว่า ใจใหญ่ใจดีกับคนอื่นมากเกินไปมันจะทุกข์ถนัดที่เราเนี่ยแหละ เนาะเด็กๆต้องสู้ต้องลุยงานสักนิดหนึ่งนะจ๊ะเนาะถ้าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนาะส่วนใครจะเรียนต่อจะหาอะไรทำเพิ่มให้อดทนส่วนใครที่เพิ่งได้งานมาในช่วงนี้ต้องปรับตัวคุณจะเจอเพื่อนร่วมงานที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ นะคะอย่ารีบเนาะใครกำลังจะเดินทางไปที่ใกล้น้ำข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหนไกลๆไปได้จ้ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอันนี้คือข้อดีคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยแต่คุณต้องใจเย็นๆด้วยใครที่เพิ่งลงทุนไปด้วยเงินก้อนใหญ่ๆเกี่ยวกับค้าการขายหรือลงทุนอะไรไปก็ตามเนี่ยอันนี้มันขึ้นว่ามันยังได้กลับมาไม่เป็นกอบเป็นกำหรือต้องรอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนอะไรเพิ่มในช่วงสัปดาห์นี้ต้องคิดดูให้ดี สีเสริมดวงจ้ะเอาไพ่ใบนี้แหละ1เหรียญทองเนี่ยนะคะไพ่โชคไพ่เงินไพ่เท่าแก่เนี้ยไพ่ดูซิคนที่มีทรัพย์สิน คนที่หาเงินเก่ง สีเขียวเกี่ยวทรัพย์จ้ะ การทำบุญเสริมดวงเนาะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ได้ไพ่จักรพรรดิด้วยเพราะฉะนั้นจักรพรรดิเนี่ยอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่ครูอาจารย์คนที่เขาผลักดันคนที่ให้อาชีพคนที่ให้งานคนที่ให้เงินคนที่ให้โอกาสอย่าลืมเขาแล้วจะเสริมดวงคุณดีมาก นะคะเนาะอ่ะเลขของคุณจ้ะ เลขของคุณคือ8 6 8 6 3จ้ะ